ບໍ່ຄັນວ່າອ້າຍບໍ່ໄດ້ເມືອເລີຍໄໝ
มันหยังกินข้าวกับหยัง
คนมาได้แท้ก็ซื้อฮะ
กินข้าวกับหยัง
ทุเรียน
<laughs> กินข้าวกับหมักมี
อายของทุเรียน อายของทุเรียน
โอ้ตายแล้วมันอยากกิน
โอ้ยแบบเอามันเอาอะไรมาเอาให้เบิ่งดู
เดี๋ยวทายแน่
บอกออกอะไรนะ
มันไม่เท่
ออกกินยาก
มันไม่เท่
เป็นตาแซ่บขนาด
โอ้ย
ได้กินข้าวกับหมักมี
ไม่เอาออกดีกว่า
นี่ว่าละ
เละตุ้มเปะแซ่บแท้หมักมีอันนี้
เอาไปวันหุ่งเด้
มันจิเปื้อนฮะนี่จิเปื้อน ปื้อกินอันนี้เอาสู
มัน ล่าไปเอาเขาใช่ไหม
<laughs> กินเยอะ
เอาเขา
เขากลับเลยครับ
กินข้าวกับหมักมีเหรอ กินข้าวกับน้ำผึ้งก็ว่าอันนั้นแหละได้ยังกินข้าวกับหมักมี
หน่วยละคำพอดี อืมประมาณ สี่แกนสี่แกนแล้วก็อิ่ม
สัญญาผู้หนึงเลยจ้ะ
แก้วดิ
เออคือเป็นตาแซ่บอยู่บ่
อืมเนี่ย ขี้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 
<laughs>
อืม
มื้อจังแม่นเสียงนั้นเราแม่นเรา
อืม
กินข้าวกับหมักมี
แม่นเราปั่นเลยนะ
โอ้ตายจำคุยอย่างมัน ให้ดูเบ ให้ดูเบกินข้าวกับหมักมี
ก็ก็ค่อยดึงอันนี้ออกดู
มันเละ
นี่
ก็ไปแอบเขาอยู่หันเด้อ
<laughs> ไม่เป็นไรดีกว่า
มืออาชีพเห็ด มันคือบ่บ้านแห่งหนอแห่งหนอ
ได้มันสุกแห่ง